สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับเกมตำนานจอมยุทธทูตถังซานนะครับวันนี้เรามาดูกันว่าไส้กรอกแต่ละอันเนี่ยอันไหนคุ้มสุดและก็ อันไหนเพิ่มพลังเยอะสุดนะครับเพื่อนๆก็คือว่านี่ ทำการเหมามาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะก็ซื้อมาเลยก็เฉพาะไส้กรอกนี้ก็เจ็ดสิบ สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเป็น เจ็ดร้อยนะครับโดยประมาณประมาณเจ็ดร้อยแล้วก็เติมแพ็คอันนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่จะเติมนะก็คือเอาตั๋วสี่สิบใบนะครับไว้สุ่มกิจกรรมปีปิดตรงหรือว่าสะสมไว้ใช้ในอนาคตนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ใช่ดิไส้กรอกมีหกร้อย หกร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งนะครับเฉพาะไส้กรอกก็พันหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆและอันนี้เนี่ยน่าเติมมากได้สี่สิบใบนะครับเพื่อนๆก็คือเปิดเป็นวันนะ อ่านี่ก็คือโบนัสเพชรนะครับก็คือเหมาหมดเลย นะครับ จัดไปเนี่ยเหมาหมดเลยนะครับ มาครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็ ผมก็ทำการซื้ออันนี้มาแล้วเดี๋ยวเราเปิดตัวละคร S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  R สุ่มกันด้วยก็คืออันนี้เนี่ยผมเหมาเฉพาะที่จำเป็นนะครับที่จำเป็นเลยก็คือที่อัพสายใยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เลยดอกดอกดอกไม้นะครับสมุนไพรนะแล้วก็ตัวสุ่มนะครับก็ผมเก็บเอาไว้นะครับตอนนี้ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของพี่พี่เขานะครับแต่ว่าเราเล่นด้วยกันนะครับเขาจ้างมาครับเพื่อนนี้ก็คือเปิดเลยครับ อ่าวันแรกนะครับเพื่อนๆก็คือจะได้ประมาณนี้ได้สี่ใบสามร้อยห้าสิบบาท อ่าก็คือต้องรอเปิดพรุ่งนี้อีกนะครับเพื่อนๆส่วนสมุนไพร ห้าหมื่น ปีนะครับแนะนำเลยว่าเป็นสายโจมตีแต่บางคนเขาก็บอกว่าเอ่อเอาเป็นสายซับก็ดีเหมือนกันนะครับยิ่งซับถึกก็จะยิ่งโหดนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่นี่ ป่วนไฟครับป่วนไฟยัดไปครับอีกสองอันก็ดอกไม้นะครับเพิ่มอันละ หนึ่งพันสาม แต้มนะครับดอกไม้ ห้าหมื่น ปีนะครับเรามาดูในส่วนของไส้กรอกกันวันนี้เราจะมาดูไส้กรอกนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับเจ้าไส้กรอกครับมาดูกันว่าไส้กรอกอันแรกนะครับหกสิบเก้าบาทจะขึ้นเท่าไหร่ ไส้กรอกหกสิบเก้าบาทขึ้นหกร้อยกว่านะครับส่วนไส้กรอกบินสองร้อยเก้าสิบเก้าขึ้นอะไรขึ้น สองพันแปดร้อย นะครับเรียกว่าขึ้นตามตังเลยนะครับ อันเนี้ย สองพันห้าร้อย นะครับมาดูสีขาวกัน สีขาวแดงนี่ สองพันหกร้อย เรียกได้ว่าตามตังเลยครับเพื่อนๆยิ่งเราซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะหักไปประมาณสามสิบนะครับก็คือได้ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆก็ไส้กรอกนะครับก็เพิ่มพลังประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากซื้อนะและที่สำคัญครับเพื่อนก่อนเราจะจบคลิปนี้ไปขอลุ้น เอส เอส อาร์ สักใบนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไรที่อยากได้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือมู่ไปกับปูพิษนะครับแค่สองตัวนี้เท่านั้นที่อยากได้นะครับตัวอื่นไม่จำเป็นครับเพื่อนๆมาลุ้นกันครับ โอ้ โอ้มาโลมเฮ้ยมาโลมนี้รู้สึกว่าจะได้อัพ อัพดาวด้วยนะครับเพื่อนๆก็เป็นสี่ดาวเพราะว่าตัวละครมาโลมเนี่ยส่วนตัวนะครับคิดว่าไม่โหดก็ไม่ไม่ได้อัพนะครับ ก็มาโลมเป็นสี่ดาวแล้วครับเพื่อนๆประมาณนี้ใครที่ชอบเล่นมาโลมก็เล่นไปได้เลยนะครับเพื่อนอันนี้ก็มี skin ครบเลยนะครับทุกตัว ยกเว้น เอ่อ อาจารย์ใหญ่ฟู่ลันเตอร์นะครับ ก็คือยังไม่ได้นะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับชี้แจงไส้กรอกนะครับ ใครที่อยากเติมอันไหนก็ไปเหมาแพ็คกงแพ็กเกจกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ใครอยากเติมอะไรก็จัดไปเลยครับเพื่อนๆนี่เติม อันนี้จะได้ถังค้อนเนี่ยวะ โอเคครับเพื่อนๆไอดีนี้ก็จะได้ถังค้อนสองดาวแดงแล้วนะครับ เรียกได้ว่าอีกแค่ สามพัน นะครับ ก็ไม่เกิน สองสาม วันนี้ผมจะมารีวิวถังค้อนสองดาวแดงให้ดูนะครับ ว่าโหดหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยหนึ่งดาวแดงก็โหดแล้วนะครับ แต่สองดาวแดงจะยิ่งโหดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ไม่นิดหรอกเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็สายใยเนี่ยสำคัญมากนะครับ แนะนำเลยว่าให้เอามาอัพนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ ฝากเพื่อนติดตามมาด้วยแล้วกัน ใครที่ชอบนะครับลืมกดไลค์กด Subscribe และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ไปตะลุยเกมกันได้นะ ใครที่สายเติมหนักๆจริงๆก็จัดไปครับวัยรุ่น ไอ ดี นี้สุดแล้วครับ